ช่วงนี้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดกันหนักอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชนทั่วไปว่ายารักษาโควิดอาจจะมีไม่เพียงพอจากข่าวลือหรือข่าวที่ได้ยินมาหลายๆแหล่ง ทำให้หลายคนเนี่ยพากันกักตุนยารักษาโรคเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดติดโควิดเนี่ยจะไม่มียามารักษาไม่มียากิน แต่จริงๆโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเฉพาะทางในการรักษาเสมอไป ถ้าแพทย์ประเมินแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าอาการของผู้ป่วยสามารถรักษาได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจรหรือยาสามัญประจำบ้านทั่วไป ก็อาจจะเลือกใช้ยารักษาโรคเหล่านี้ในการรักษาแทนยาเฉพาะทาง ดังนั้นถ้ารู้ตัวว่าคุณติดโควิด สิบเก้า และจำเป็นต้องได้รับการรักษานะครับ ปรึกษาแพทย์ครับ เชื่อเถอะว่าแพทย์จะเลือกวิธีการรักษาที่ดีที่สุดและจ่ายยาที่เหมาะสมกับอาการของคุณที่สุดอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะผ่อนปรนเรื่องการถอดหน้ากากอนามัยกันได้แล้ว แต่ถ้าคุณไปในที่ที่มีคนเยอะๆ ไปในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเท สวมใส่หน้ากากอนามัยกันไว้เถอะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณและคนที่คุณรักครับ โดยเฉพาะท่านที่วางแผนจะไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุดยาวปลายเดือนกรกฎาคม อย่าลืมใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก เอ็น บี Radio TikTok สวท หนองบัวลำพูครับ